แม่หมอคะใกล้ถึงวันชื่นใจของคนไทยแล้วนะคะ ก็คือวันลอตเตอรี่ออกนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม อาจารย์ยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวน3ใบนะคะ ดูสิว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคลาภไหม ให้ไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกเนี่ยเป็นผู้มาสื่อนะคะ ท่านผู้ชมดูสิว่าเอ๊ะมีโชคมีลาภมีโอกาสถูกหวยรวยโปไหมนะคะ โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ หมายเลขที่ท่านสามารถนำมาเสี่ยงโชคนำมา ให้รู้สึกตื่นเต้นได้นะคะ ในรอบนี้คือหมายเลขบ้านเลขที่นั่นเองค่ะ ท่านผู้ชม ไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะอยู่คอนโด อยู่แมนชั่น อยู่บ้าน อยู่หอพัก อยู่ที่ใดก็ตามนะคะ ให้นำหมายเลขบ้านเลขที่มาเสี่ยงโชคค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ และเป็นหมายเลขที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เคยคาดคิด ไม่เคยคาด ฝันมาก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะเป็นหมายเลขนี้นะคะ ท่านผู้ชมนะไม่วันนี้มีไพ่ออกมา4ใบเลยทีเดียว ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีความมั่นจิตมั่นใจเชื่อมั่นในเซนส์และลางสังหรณ์ของตัวท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเชื่อมั่นว่าตัวท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีความโชคดี มีโอกาสได้รับ เงินได้รับความมั่งคั่งได้รับความร่ำรวยนะ และคอยบอกกับตัวเองว่าท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้นะไหนดูซิใบที่4โอ้โห พระแม่ปารวตีนะคะปัง พระแม่ปารวตีนะ กำลังอุ้มองค์พระพิฆเนศอยู่นะคะนอกจากท่านผู้ชมจะมีโชคลาภทางด้านของการถูกหวยรวยโปแล้ว ท่านยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรด้วยนะคะโอ้โหวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ